ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวาทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย นิ้วชี้มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ตั้งสบาย ตั้งผ่อนคลาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย ต้องผ่อนคลายต้องสบายสบาย แล้วก็ทำใจให้ใสใส ใจเย็นเย็น ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปครั้งเรื่องอะไรเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเรียนหรือเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจเก่งเกลี่ยง ใจใสใส ใจเย็นเย็น ใจสบายสบาย แล้วก็นึกอาราธนาพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารนี่นะจ๊ะ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโล น้อมอาราธนาท่าน มาคุมบุญให้กับเรา คุมธรรมะให้กับเรา และอาราธนาท่าน อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่กลางท้องของเรานะจ๊ะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ให้ท่านนั่งขัดสมาธิ หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ ด้วยความเคารพ เลื่อมใส เทิดทูนบูชาท่าน อย่างสบายสบาย ต้องสบายสบายนะจ๊ะ จะนึกเป็นองค์ทองคำก็ได้นะจ๊ะ แล้วก็ทำใจใสๆใจเย็นๆใจนิ่งๆนุ่มๆ เป็นใจเดียวกับพระเดชคุณหลวงปู่ พระผู้ปราบมารนี่นะจ๊ะ ในการน้อมใจไป ไว้ที่กลางกายของท่าน ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในตำแหน่งเดียวกัน ใจใสๆใจเย็นๆให้นึกถึงท่านไปเรื่อยๆนึกอย่างง่ายๆอย่างสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆนะลูกนะ อนุสรณ์สถานคลองบางนางแท่นแห่งนี้ เป็นที่ ที่หลวงปู่ท่านได้ตั้งมโนปณิธาน อธิษฐานจิตบวชตลอดชีวิต ตอนอายุได้19 ปีณดินแดนที่ตรงนี้เนี่ย ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตครั้งสำคัญ ที่ทำให้ต่อมาท่านได้บวช และก็ได้บำเพ็ญสมณธรรม จนกระทั่งได้ค้นพบวิชาธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็เผยแผ่วิชาธรรมกาย ไปทั่วโลก จนตกทอดมาถึงพวกเราในวันนี้ การมาเกิดขึ้นของพระเดชคุณหลวงปู่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย พยายามมารกันนักหนาเนี่ย ไม่อยากให้ท่านเกิด เพราะกลัวพระผู้ปราบมาร แม้จะมีพระผู้พิชิตมารมาบังเกิดขึ้นมากมาย ทรงสั่งสอนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ หลุดพ้นจากวงจรการเวียนว่ายตายเกิดนับไม่ถ้วน แต่สัตว์โลกที่เหลืออยู่ ยังคงถูกกิเลสอาสวะ บังคับบัญชา ทำให้ติดอยู่ในภพสาม ไม่อาจหลุดพ้นจากเงื้อมือของพญามารไปได้ พระเดชคุณหลวงปู่ท่านจึงมีมโนปณิธาน จะไปแก้ไขถึงต้นเหตุของกิเลสอาสวะ ที่มีพญามารอยู่ฉากหลัง ทั้งภาคโปรดและภาคปราบต่างก็ทำงานประสานกัน ช่วยกันขนสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นวัฏฏะ ไปสู่อายตนะนิพพาน ดังนั้นคำว่าพระผู้ปราบมาร จึงมีความสำคัญมากๆและก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายเลย เพราะฉะนั้นขอให้ลูกทุกคน รวมใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆตรึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายกลางท้องเรานะจ๊ะ ด้วยความเคารพเลื่อมใส เทิดทูนบูชา จะประคองใจให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหังไปด้วยก็ได้ โดยทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง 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 เราก็จะต้องตรึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย กลางท้องเรา อย่างเบาๆอย่างสบายๆด้วยใจใสๆใจเย็นๆกันนะจ๊ะ ตรึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย กลางท้องเรา อย่างเบาๆอย่างนิ่งๆนุ่มๆ ใจใสๆใจสบายๆจนกว่าจะถึงเวลาสว่าง เวลาที่เราจะได้พร้อมใจกัน ประกอบพิธีกันต่อไปนะจ๊ะ ให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ
รับ